คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาสูตรเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับฝั่งลาวพัฒลาวนะครับ ฝั่งลาวนะครับเลขที่ออกนะครับอ่า หกสองสองศูนย์เก้าเก้านะครับหกสองสองศูนย์เก้าเก้านะครับ เลขเด่นที่แอดมินให้ไปก็คือเลขหกนะครับแล้วก็เลขสี่นะครับก็เข้าหกสองนะครับทางฝั่งลาวนะครับทางฝั่งลาวนะครับจะเอาหกสองเป็นเกณฑ์ล่างนะครับถ้าแอดมินจับได้สองนี่จะได้อยู่นะครับฝั่งไทยจะเอาสองศูนย์นะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับแต่ละที่ฝั่งลาวจะเอาหกสองเป็นเกณฑ์ล่างไทยจะเอาสองศูนย์สำหรับเก้าเก้าบนด้วยกันนะครับ แอดมินก็เน้นย้ำตลอดนะครับในเดือนมกราระวังเบิ้ลด้วยนะครับระวังลอกการบ้านเดือนธันวามา เดือนธันวาคมมีเบิ้ลอยู่ประมาณแปดครั้งนะครับแอดมินเช็คแล้วแปดครั้งหวยลาวพัฒนาออกประมาณสิบสามหรือสิบสี่ครั้งสิบสี่ครั้งนะครับผม สิบสี่ครั้งมีสามสิบเอ็ดวันสิบสี่ครั้งออกครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเบิ้ล งวดนี้ก็สำแดงเดชให้เห็นแล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมหนึ่งหนึ่งไทยหนึ่งหนึ่งลาวหนึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับวันที่สิบก็เจ็ดเจ็ดนะครับทางฝั่งลาวนะครับจะเอาเป็นเกณฑ์ล่างนะครับเจ็ดเจ็ดสำหรับนี้ไทยกับลาวเลยเก้าเก้าสามงวดซ้อนแล้วนะครับผมสำหรับตัวเลขในทางเบิ้ลนะครับก็ถือว่าระวังด้วยแอดมินให้เตือนระวังเนาะระวังเบิ้ลด้วยนะครับจะลอกการบ้านมา ก็สำหรับงวดที่แล้วก็เข้านะครับผมเลขในตารางนะครับเลขในตารางสูตรของเราก็เข้านะครับ เป็นวันพุธนะครับสูตรนี้นะครับผมก็เข้าหลวงปู่ปู่หลวงปู่ทวดด้วยนะครับเลขธูปปู่ทวดก็เข้านะครับอ่าหกเก้าเก้านะครับ แอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ยังเข้าดีอยู่นะครับสี่งวดให้เข้าอยู่สามงวดนะครับเป็นสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้กับหวยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ สำหรับฮานอยแล้วก็หุ้นใช้ไม่ได้นะครับผมสูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับก็อาจจะเลอะเทอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าใช้งานมาเกือบสองปีแล้วนะครับแอดมินก็มีอยู่สามสูตรนะครับเป็นสูตรมังกรทองนะครับสูตรเดินดีนะครับแล้วก็สูตรถุงเงินนะครับถ้าสูตรไหนให้เข้าครึ่งต่อครึ่งก็จะเปลี่ยนสูตรเลยสำหรับสูตรของมังกรทองนี่เข้าบ่อยนะครับเข้ามาตลอด จะ สองสาม เดือนแล้วครับผมก็ถือว่าเกินครึ่งนะครับงวดเดือนนั้นก็เข้าสิบสองครั้งนะครับเดือนธันวาก็เข้าอยู่ประมาณ เดือนธันวาเข้าอยู่ประมาณสิบครั้งหลุดสี่นะครับเพราะว่าเบิ้ลมาเยอะนะครับ เดือนนี้ก็เข้าอยู่นะครับสามงวดซ้อนแล้วเนาะเดินทางมาถึงสี่งวดนะครับสำหรับงวดที่แล้วมานะครับผมเลขหลังเลขเก้าก็มานะครับผมเลขสองก็มานะครับอ่าศูนย์ก็มานะครับ สำหรับเลขในตารางนะครับ ครับ เอ โอ เคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับวันศุกร์ต่อไปนะครับแอดมินก็จดสูตรลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเลขในตารางนะครับแอดมินก็คัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับในงวดวันที่สิบสี่วันศุกร์นะครับก็ขอให้เข้าสามตัวตรงนะครับ สำหรับเลขสูตรในตารางคัดลงแล้วนะครับประกบคู่เรียบร้อยนะครับเจาะออกมาสองตัวเน้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เจาะสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรนะครับ สำหรับนะครับเลขในตารางเด่นๆก็จะมีเลขศูนย์เลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขสี่นะครับส่วนมากจะเป็นสูตรของมังกรทองนะครับจะมากกว่านะครับสำหรับ สูตรจากทางช่องก็ประมาณตัวหนึ่ง สองตัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเด่นๆนะครับเจาะเน้นๆเลยนะครับก็คือศูนย์กับเก้านะครับงวดนี้ศูนย์กับเก้านะครับเจาะอยู่ที่ศูนย์กับเก้านะครับสำหรับสองตัวเด่นนะครับ แอดมินก็ประกบคู่ออกมาเรียบร้อยนะครับตามสูตรคำนวณที่จะเลขออกมากที่สุดนะครับสำหรับเด่นศูนย์ก็จะเจาะให้นะครับผม สามคู่นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับสำหรับคนงบน้อยก็สองคู่นะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์สามนะครับสำหรับคนงบน้อยก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สำหรับงบปานกลางก็ศูนย์สามสามศูนย์นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ สำหรับตัวที่สองก็คือเก้านะครับเจาะออกมาเด่นๆนะครับประกบคู่เรียบร้อยนะครับก็จะมีสองเก้า ห้าเก้า หกเก้านะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับก็จะเป็น สองเก้าเก้าสองนะครับสำหรับคนงบน้อยเก้าห้าห้าเก้า สำหรับหกเก้าก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวต่อไปก็คือแปดนะครับเจาะอยู่ที่แปดนะครับแปดก็จะมีอยู่ที่ศูนย์แปดนะครับ ห้าแปดแล้วก็สี่แปดนะครับสำหรับคนงบน้อยก็ ศ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับห้าแปดแปดห้านะครับสำหรับคนงบปานกลางก็สี่แปดนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับอันนี้คือรองเจาะนะครับบางทีก็มาเข้าชุดรองนะครับเลขสามตัวนี้บางทีก็มาเข้าชุดรองนะครับไม่จะเข้าฝั่งไทยก็ฝั่งลาวนะครับก็เจาะออกมาได้ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับหรือเจาะออกมาให้นะครับก็สามารถจับคู่นะครับจับวินในตารางได้เลยนะครับเป็นสูตรของมังกรทองก็มีสิทธิ์เข้าสามตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็คัดพิเศษมาอย่างดีนะครับสำหรับชุดสามตัวก็ประกบคู่เจาะออกมาเรียบร้อยนะครับผมสามตัวเด่นๆนะครับก็จะเจาะอยู่ที่นะครับแปดเก้าห้านะครับแล้วก็ศูนย์ห้าแปดนะครับแล้วก็เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยนะครับสูตรเจาะของเรานะครับได้สามคู่นะครับประกบคู่อย่างดีนะครับสำหรับสูตรสี่ตัวนะครับพี่น้องที่สนใจสี่ตัวก็เจาะมาให้นะครับเจาะมาให้สี่ตัวนะครับก็จะมีศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปดนะครับแล้วก็สอง สองพันเก้านะครับสำหรับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักสำหรับชุดเบิ้ลก็อย่าลืมนะครับกันไว้ให้ด้วยติดเบิ้ลให้ด้วยอย่าลืมเบิ้ลนะครับก็จะมีแปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบสี่มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็กันไว้ก็ดีนะครับเบิ้ลช่วงนี้มาบ่อยนะครับแอดมินก็เตือนย้ำระวังเบิ้ลเบิ้ลมาบ่อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเดือนธันวาเราก็เข้ามาแล้วสิบงวดนะครับพลาดแค่สี่นะครับสำหรับเดือนนี้ก็เข้ามาสามพลาดสองพลาดหนึ่งนะครับงวดต่อไปก็จะเป็นงวดวันที่งวดที่ห้านะครับผมงวดวันนี้แหละนะครับที่จะออกเป็นครั้งที่ห้านะครับผมเป็นครั้งที่ห้านะครับครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรนะครับเม็ดเดียวนะครับอยากได้สูตรเม็ดเดียววิ่งบนวิ่งล่างนะครับหรือว่าอยากได้สูตรเม็ดเดียวเน้นๆก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้วิดีโอนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผมเนาะมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับสำหรับ เอฟ ซี ของแอดมินคิมนำโชคพารวยทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ